สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัททริปเปิลทูจำกัด ร่วมกับ Attack 3D Clean Action ชุดเครื่องนอนทิวลิปเสนอเกมพันหน้าเอื้ออาทร
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับทุกวันอาทิตย์เจอกับเรา สองคนแต่วันนี้คุณกิ๊กไม่อยู่ครับก็เหลือผมคนเดียวครับก็ลุยกันไปนะครับวันนี้สนุกสนานแน่นอนครับวันนี้มีดารารับเชิญหมด6ท่านนะครับท่านแรกครับคุณเบ้นบุญญพรคุณแท็กพลันยู คุณเจี๊ยบชมพูนุชคุณจอมสรุตและคุณท็อปคุณไทยสวัสดีครับ ตอนนี้
สวัสดีค่ะคุณพ่อ หนูไม่ได้เจอมานานไงหนูก็ต้องเรียกคุณพ่อ
ตอนนี้มีละครอะไรบ้างครับน้องๆ
ก็เป็นเพิ่งจบไปเรื่องลีลาวดีเพลิงค่ะแล้วก็มีเรื่องสิงห์รถบรรทุกค่ะ
เล่นเป็นอะไรคนขับรถบรรทุก หรือเป็นสิงห์หรือเป็นรถหรือเป็นกระบะหรืออะไรเป็นอะไร
โอเคพี่
เล่นเป็นอะไร
ตามนั้นแหละ
ตามนั้นนั่นคืออะไรอ่ะ
ใช่เป็นจริงๆเป็นเจ้าของแบบว่าปั๊มน้ำมันด้วยค่ะแล้วก็เจ้าของแบบสิงห์รถบรรทุกเนี่ยต้องขับรถบรรทุกด้วย
ขับรถจริงๆป่ะๆรถบรรทุกนะ
ขับจริง ใช่แล้ว
โอเคอ่ะมาหนุ่มรูปหล่อมีละครอะไรบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้มีบ้านศิลาแดงครับผมกำลัง on air อยู่ครับแล้วก็
ทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนพี่ไว้ผมยาวไงแล้วแบบเห็นผมยาวแล้วมันเหน็บ
อ๋อพี่ชอบ
ครับผม
ชอบตอนนางเอามือกันนะ
เป็นว่าเอาแบบนี้ไหมไปคุยกันนอกรอบไหมถ้าจะจับอะไรอะไร
เขามีบ้านศิลาแดงนะหนูได้ยิน
มีบ้านศิลาแดง
ผมแล้วก็
กำลัง on air
เพิงตะวันครับ
เพิงตะวัน
ครับ
บ้านศิลาแดงเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นตัวร้ายครับ
อ๋อเป็นตัวร้าย
เป็นตัวร้ายกวนๆหน่อยครับเรื่องนี้ครับ
เราก็หน้าตามันก็เหมาะอยู่แล้ว เคยไปไหนมาไหนแล้วแบบว่ามีเขามองแล้วแบบว่าจะมีเรื่องมีไหม
เอาไม่ค่อยมีครับ
แต่ว่าหน้าตาเขาขาวสะอาด
ใช่ครับ
น่ารักอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรฮะอีกเรื่องหนึ่ง
เพิงตะวันครับ
เพิงตะวัน on air ยัง
ยังไม่ on ครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
ถ่ายทำอยู่โอเคคุณแท็กนะครับอ้าวมาเจออีกคนนึงครับน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบตอนนี้มีการแสดงอะไรบ้างครับ
มีละครเรื่องจับกังค่ะ
จับกันจับกันจับกันเรื่อง
จับกัง
อะไรนะ
จับกัง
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 อ๋อนึกเกี่ยวแบกหามเนี่ย
ใช่แบกหาม
นึกว่าจับกันนึกว่าเป็นเรื่องของตำรวจจับกัน
ไม่จับ
ทั้งเรื่องไม่มีอะไรเลยมีตำรวจแล้วก็ไปจับโจรแล้วก็จับกัน
ไม่
จับกัง
จับกัง
แล้วแบกอยู่แถวไหนฮะจับกัง
หนูไม่แบกสิหนูเป็นผู้หญิงสวย
อ้าว เล่นเป็นอะไรฮะเล่นเป็นอะไร
ๆก็เล่นเป็นภรรยาของ
เมียใช่ไหมภรรยานี่เมียใช่ไหม
เมียค่ะพี่
เมียของใคร
ของ1 ใน 3ของพระเอกค่ะ
เป็นภรรยา
ใช่ก็เป็นตัวดราม่า
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะจับกัง
ใช่เป็นตัวดราม่า
โอเคมีเรื่องอีกไหมฮะ
แล้วก็มีพิธีกรเส้นทางบันเทิงค่ะ
เส้นทางบันเทิง
ใช่แล้ว
นี่คุณเจี๊ยบ
ค่ะ
เจี๊ยบอ่ะน้องไม่ได้เจอสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้แสดงอะไรอยู่ครับ
มีลูกผู้ชายพันธุ์ดี
คิ้วนี่เขียนเองหรือ
ช่างแต่งหน้าครับ
มันดกดี
เฮ้ยลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยมันไม่เจอพี่อ่ะ
ผมเล่นซีซั่น3ครับ
อ๋อ
เป็นตัวที่เพิ่งออกมาใหม่
ซีซั่น2
ครับผม
อ๋อเหรอนี่ซีซั่น3แล้ว
ซีซั่น3ไม่มี
ซีซั่น3ก็จะเข้ามาในกรุงเทพครับเป็น part ของ
อ๋อตอนแรกมันอยู่กรุงเทพเหรออยู่บ้านนอก
บ้านนอก
เราก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
เราจะเป็น part ของกรุงเทพ
กรุงเทพอ๋อ
จะเป็นอีกแก๊งหนึ่ง
อ๋ออีกแก๊งหนึ่ง
เขาซีซั่น1กับ2จะเป็น Black Diamond
ใช่
แต่นี่คือ Black Dragon ครับ
อ๋อ Black
Black Dragon
แล้วผมก็เล่นเป็นลูกชายของ Black
Black Magic
ไม่ใช่นะครับ
Black อะไรมึงนะ Black อะไรนะ
Black Diamond
Black
ของผม
Diamond
part ผมคือ Black
Diamond
Black Diamond
อันนี้เขา Black Dragon
Black Dragon
ครับผม
หรือว่าเราโบ๊ก Black Diamond
โอเคครับมีดาราทั้งหมด6ท่านนะครับแล้วมีน้องๆนะครับมาจากโรงเรียนไฮเทคเทคโนโลยีชัยภูมิอยู่ในแท่นของฮอตพอตครับ
ฮอตพอต
ต้องทำให้ได้70คะแนนนะครับถึงจะได้แต่ถ้าไม่ได้แล้วก็สมาร์ทโฟนดีโมบายครับมอบเงินรางวัลให้ 3,000 บาท
สมาร์ทโฟนดีโมบาย
พบแก้วไม่เหนียวนะครับคุณรงคุณนุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณรงคุณนุ้ย
ครับผม
คุณมีอะไรครับคุณจะรงคุณนุ้ยครับ
จดหมายแหมรายการของเราทั้งทีเนี่ยมีทั้งอีเมลทั้งส่งมาทาง Facebook อะไรก็ได้
ได้หมด
อันนี้มาทางจดหมาย
โอเคครับ
ครับเขียนมานะฮะจากทางบ้านเลยนะครับชื่อคุณสวงพรหมทัพนะฮะเขียนมาบอกว่าอยากออกรายการเกมพันหน้าของเราสวัสดีทักทายพี่ท็อปพี่ไทยคุณนุ้ยคุณติ๊กคุณกิ๊กและไอ้ลงนะฮะ
โอ้โหนี่เน้นอันนี้เน้นเลย
เดี๋ยวมันอาจจะพูดเองก็ได้
เอาเหรอ
ดูในนั้น
และไอ้ลงอ้าวไอ้วง
ผมอยากเจอทีมงานมานานแล้ว
ครับ
ผมมีความสามารถพิเศษ
ครับ
ผมสามารถเอามือของผมเอานิ้วผมเนี่ย
ครับเอานิ้วทำไมฮะ
ถอนตะปูขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ค้อนงัด ใช้ชะแลงงัด ผมเอามือเนี่ยใช้นิ้วเนี่ยดึงตะปูขึ้นมาที่ตอกเอาไว้
เฮ้ย
กิจกรรมพิเศษของผมยามว่าง ผมจะขึ้นไปบนหลังคาและถอนตะปูมาขัดสนิมเล่น พอเงาวับเอากดลงไปต่อโอ้โหอย่างนี้เป็นแบบจำทุกวัน
อะไร
รับจ้างขัดตะปูบนหลังคาบ้านผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเฮ้ยคุณไปเจอได้ไงอ่ะ
ผมก็เลยโทรกลับไปเลยเฮ้ยคุณหวงครับ คุณมีความสามารถอย่างนี้ ผมกับพี่ลงขอเจอตัวหน่อยได้ไหมเขาบอกเลยไม่จำเป็น
อ้าว
เขาบอกว่าถ้าอยากจะให้ผมออกในรายการเอารถตู้ไปรับ
แล้วไปรับยังอ่ะ
ไปรับแล้วส่งทีมงานไปแล้ว
อยากได้
แต่ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยเจอตัว
อ้าวยังไม่เคยเจอเลยเหรอ
ไม่เคย
อ้าวไม่ได้ไปดูก่อนหรือไง
ถ้าอาจจะเป็นคนแข็งแรงคนหนึ่งถ้าลองที่ว่าลองถ้าว่าดึงตะปูได้
ดึงตะปูขึ้นมา
ขนาดเราแท็กได้ไหมคุณ
ไม่ได้
ไม่สามารถ
ไม่สามารถ
เพราะว่าคุณแข็งแรงนะ
จะลองเลยไหมจะลองไหม
มาลองดูซิมาลองดูซิเป็นไงจะไปลอง
เฮ้ยนี่มันแน่นมันหนามาก
เห็นไหมนี่ไม้หน้าสามอันนี้ตะปูสองนิ้ว
เดี๋ยว
ครับ
เขาบอกเขาเขียนจดหมายว่าไงนะ
เขาบอกว่าสามารถเนี่ยตะปูที่ตอกอยู่แล้วเขาดึงขึ้นมาได้
ดึงไอ้เนี่ย
ดึงเอานิ้วดึงเนี่ยครับ
ดึงไอ้นี่เหรอ
ครับผมพี่ลงมามีกล้ามมาดึงได้ไหมลองออกไหม
ไอ้นี่ไปไหน
เจ็บไหมอ่ะ
อันนี้ลองดู
ลองดู
ลองดูนะฮะ
แน่นนะ
นี่ตะปูนี่รู้สึกว่าตีเข้าไปลึกนะฮะ
ครับ
ดูนะฮะลองดึงดู
เอาให้
ลองดิไหวไหมออกไหม
ไม่ออก
โอ้แม่เบน
โอ้โห
เดี๋ยวก็ดูก็ออกมาหรอก
แท็กลองดู
ทำไงก็แต่ดึงอ่ะ
ดึงให้มันออกอ่ะ
ออกไหม
ไม่ไหวครับ
ไม่ออกแน่นๆนะเอาคุณเจี๊ยบลองดู
เจี๊ยบ
ผู้หญิงคงไม่ได้หรอกผู้หญิงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ปรากฏ
นี่เขาเล่นโยคะมันจะไปดึงว่า
โยคะนี่ผู้หญิงถ้าโยครับนี่ผู้ชาย
บาทสองบาทก็เอา
อะไรนะอะไรนะ
มุกบาทสองบาท
สองบาท
เอาไว้ก่อนเก็บหอมรอบนี้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเป็นไงเป็นไงไม่มีทางหรอกไม่มีทาง
ขี่จักรยานออกกำลังกายทำไมดึงไม่ได้
ไม่มี
โอ้ยขาดึงได้ล่ะ
นี่
ทำไมเอ้ย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ววันหลุดแล้ว
ไม่ได้หรอกมือ
ไม่เดี๋ยวคนที่เขาเขียนจดหมายมาเนี่ยเขาดึงอย่างนี้เหมือนกันเหรอ
ดึงเลยอย่างนี้เลย
ไงเอาไม่ได้ฟังเหรอ
หรือว่าตอกไม่ตอกไปแน่นกว่านี้ไหมตอกแน่นกว่านี้ไหมหรือว่าแค่นี้
อันนี้แหละอันนี้เลย
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เดี๋ยวให้เขาดึงอันนี้เลย
ครับผม
จริงเหรอ
เอาอย่าง
แต่ว่าที่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าพวกเราต้องใช้ค้อนบางทีค้อนยังไม่ค่อยจะไหวเลย
ครับผมเอางี้เดี๋ยวเราไปพาเขามาในรายการเลยดีกว่า
ดี
วันนี้พาเขามาแล้วเอาไปพบกับเขาเลยครับคุณสวงพรหมทัพครับ
เดี๋ยว เราก็นึกว่าพวกนักกล้ามพวกกล้ามปู เดี๋ยวมายืนนี่ก่อน
สวัสดีครับลุง
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยว
อะไรครับ
อะไร
เนี่ย
อะไรเล่า
ไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปดู
ไม่ได้ไปดูเลยนี่เพิ่งเจอกัน
เขาก็เขียนจดหมายมาแล้วก็โทรศัพท์ฟัง
เราดึงยังไม่ออกเลยนะ
ไม่ออกเลย
แล้วเห็นสภาพลุงไหม
เห็นไหมก็เพิ่งเห็นเนี่ย
เฮ้ยติ๊กติ๊กแต่ดูมือแกดิมือแกนี่ใหญ่มากเลยนะ
มือเปล่าไม่มีอะไรพัน
เดี๋ยวลุงอายุเท่าไหร่ก่อน
ลุงอายุเท่าไหร่ครับ
ลุงอายุเท่าไหร่
27
อะไรอะ
หน้าเอาไม้หน้าสามตัวหน้าลุง
ฟังให้ครบก่อน
27
นี่ใส่หน้ากากไว้
อ๋อเหรอ
สภาพที่ยังใส่หน้ากากอยู่ลุง
ก็แกะออกสิ ลุงอายุเท่าไหร่
72
72แล้วลุงจะไหวเหรอลุง
เฮ้ยลุงอายุ 72 แล้วนี่ลุงมีพละกำลังที่จะดึงไอ้นี่ออกได้เหรอฮะลุง
มีความสามารถครับ
ลุงมีอาชีพอะไรครับอยู่ที่จังหวัดอะไรครับลุง
จังหวัดตากครับ
อยู่จังหวัดตาก
ลุงก็มีอาชีพอะไรทำอะไร
ช่างไม้ช่างปูนได้ทั้งนั้น
มาเป็นช่างอยู่ที่จังหวัดตากแล้วลุงไปได้เทคนิคไอการที่เอา
ถอนตะปูด้วยมือ
ถอนตะปู
ก็เวลาหยุดเที่ยงอะไรก็พนันกันว่าถ้าตะปูเนี่ยใครถอดออกได้ก็ มีรางวัลให้กัน
รางวัลอะไรรางวัลอะไรเหล้าขาว
เที่ยวปากเลย
เที่ยวปาก
อย่างนี้แล้วก็
เขาบอกเหล้าขาวเขาไม่คิด
แล้วลุงก็แข่งกันด้วยต่ออันนี้แล้วก็ดึงออกเหรอ
ครับก็เคยทุกวันทุกวันก็ลองออก
เหรอฮะ ออกทุกครั้ง
แต่ต้องมีเคล็ดลับนะ
เอางี้ดีกว่าลุง ผมอยากจะดูลุงเนี่ย ถอนตะปู
ครับ
ดูซิว่าลุงด้วยมือ
ด้วยมือนะลุงนะ
ก็มือเปล่านะ
มือเปล่านี่แหละ
ยังไงลุงเอาไง
ไม่ใช่เอาควักค้อนออกมาแล้วงัด
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ตบฟั่มเลยนะ
อันนี้นะลุงอันนี้นะเดี๋ยวนะอันนี้ไม้นะครับมีตะปูตอกอยู่นี่
เมื่อกี้ดึงกันหมดแล้วดึงไม่
เดี๋ยวลุงจะเอาตะปูออกด้วยมือเปล่านะครับ
นี่ฮะต้องมีเทคนิคดูนะ
ดูนะดูนะ
ช้าใจเย็นไม่ต้องรีบไหวไหมไหวไหม
ไหวสิ
ไหว
ไหวสิ
กินอะไรยัง ฮะ
กินแล้วข้าว
กินแล้วนะกินข้าวนะ ดู
พร้อมยัง
พร้อม
โอ้โห ดึงตะปูด้วยมือเปล่าต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยครับแต่ลุงหวงต้องดึงให้ได้ถึง3ตัวจะไหวเหรอครับไหวไม่ไหวเดี๋ยวกลับมาเอาใจช่วยลุงหวงพร้อมๆกันครับสักครู่ครับ หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ Attack 3D Clean Action รถกระบะมิตซูบิชิไทรทัน
พร้อมยัง
พร้อม ดู
เอาขาเหยียบให้มันงอ
เขาบอกว่าต้องมีเทคนิคนิดนึง
ไหวไหมลุง
ไหวออกแล้ว
ไหวไหมลุง
ไหวสิ
ไหวสิ
ด้วย
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ขึ้นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นลุด
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยว
ลุดแล้วลุด
หนึ่งสองเจ็ดเป็นไงพี่เป๊ก
เดี๋ยว ลุง
เหยียบมันจะเป็น
เอาขาเหยียบให้มันหักทำไม
ไม่งอก็ไม่งอจะจับยังไงแล้ว
อ๋อไม่งอจะจับได้ไงไม่เป็นเทคนิค
เอาแล้วตอนแรก
ไม่ใช่ดึงอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ออกอย่างนั้นก็ต้องอย่างนี้นี่ก็ออกมือเปล่าออก
อ้าวอย่างนี้ใครก็ทำได้สิลุง
ไม่เชื่อ
เอาตอบมาสิ
เอาลองดู
เอาปูมา
เอาขาเหยียบให้หัก
เอาลองดูพี่ลงลองดูดิ
คุณลองมา
พี่ลง เอาแบบลุงเนี่ย พี่ทำแบบลุงเลยเทคนิคเดียวกันเลย ดูได้ออกไหม
เอาให้ออก
หัวเราะอะไรหัวเราะ
หัวเราะหัวเราะ
แน่ไหม
โอ้ยนักกล้ามนักกล้ามโอ้โห โอ้ยเส้นเลือดสมองจะแตกแล้วอ่ะโอ้ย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 
นานกว่าลุงอีกอะ
ไม่เร็วมาเร็วกว่าออกแล้ว
อะไรออก เห็นไหม
ไม่ได้เอางี้ ผมให้เวลา1 นาที
ครับ
ครับ
ลุงเอาตะปู3ตัวนี้ออกได้ในเวลา1 นาที โอเคไหม
สามตัวเรียงนี้เหรอ
สามตัวเรียงนี้ใน1 นาที
มีจับเวลา
ลุงอยากได้อะไร
บ้าน
เดี๋ยว เอาตะปูนี่นะ3ตัวนะดึงออกนะในเวลา1 นาที ถ้าลุงทำได้ลุงอยากได้อะไร
ได้บ้านหลัง
บ้านเหรอ
บอกลุงเขาบอกว่าไอ้ของรางวัลเนี่ยเราแค่
ไม่เคยมีใครมาขอบ้านในรายการ
ทำงานที่นี่มาปีทีมงานที่นี่มาเกิน10 ปียังไม่ได้สักหลังเลย
เขาบอกอยากได้อะไรไง
เขาบอกอยากได้อะไรไงเขาอยากได้บ้านก็ต้องหาให้เขาสิ
นุ้ยบ้านว่างป่ะ คือเอาตั๊กออกไปก่อนนะเอาตั๊กไปก่อนแล้วก็เราให้ลุงเข้าไปอยู่
ได้
หรือนุ้ยออกไปแล้วก็ให้ลุงอยู่กับตั๊ก
ไม่ได้คือบ้านผมมันยังผ่อนไม่หมดไงมันยังผ่อนอยู่ไงเดี๋ยวไปเป็นภาระลุงเขาไปถามพี่ลงนู้น
ลุง
ที่ไร่มีบ้านหลังหนึ่งที่ไร่มีซื้อสดเลย
ให้ลุง
ได้เดี๋ยวไล่พ่อออกจากก่อน
ก็มีปัญหาอีก
เดี๋ยวบ้านผมเดี๋ยวพ่อผมอยู่เดี๋ยวผมไล่พ่อผมออกไปแล้วลุงไปอยู่แทนพ่อผมได้ไหมเอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอา
บาป
เอางี้ให้ลุงเลือกเอาเลยระหว่างบ้านพี่ติ๊กบ้านพี่ลงบ้านนุ้ยลุงอยากได้บ้านของใคร
อยากได้บ้านใคร บ้านติ๊ก
ไปขนของออกไป
คือลุง
เป็นตลกหน้าตายมาก
ลุง บ้านผมมีพอดีแม่อยู่อ่ะตอนนี้
ก็เอาลุงไปอยู่กับแม่พี่
แม่จะได้ไม่เหงา
แล้วเขาแบบพ่อพี่ตายไปแล้วใช่ไหมก็เอาลุงนั่นแหละไปแทน แม่พี่จะได้มีความสุข
พ่อ
ทำไมอ่ะ
บาป
อีกแล้ว
เอาเป็น
ลุงพูดเล่น
เปลี่ยนเป็น
ลุงอยากได้อะไร
เอาเป็นยารักษาโรค
ลุงมาตรงนี้หน่อย
ทำไมอ่ะเอายารักษาโรคทำไมอ่ะ
ยาลุงเป็นอะไรลุงเป็นอะไร
มันหลายโรค
โรคอะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้าง
หูตึง
หูตึงหูตึง
ตาฟาง
ตาฟางหลังงอ
เบาหวาน
คนแก่ไง
อะไรฮะ
เบาหวาน
เบาหวานด้วยโอ้หลายโรคเลยเอางี้ลุงผมให้ยารักษาโรคลุงไปมูลค่า 5,000 บาท
ผม
นะครับแต่ถ้าลุงทำไม่ได้นี่
ก็มียาฮะ
มียาให้ลุงนะฮะ เป็นยารักษา
อันนี้กินเวลาไหนอะไรยังไงฮะ
เช้าๆนะฮะอมใต้ลิ้นลุง
อมใต้ลิ้น
แล้วถูให้วันเลย ตกใจ2 วันนะฮะลุง เข้าโรงพยาบาลฮะ โอเคไหมฮะลุง
ลุงบอกไอ้พวกนี้มันเอาอะไร
ต้องทำได้ต้องทำได้ ต้องทำได้
ต้องทำให้ได้
ถ้าไม่ได้ครับสมาร์ทโฟนดีโมบายครับมอบเงินรางวัลให้ 3,000 บาท เอาของมาเลยเอาของมาเลย เวลา1 นาทีคุณลุงจับนะ เวลา1 นาที
นั่นนะ
ลุงเช็คเลย
เช็คก่อน
ลุงเช็คเลยโอเคไหม โอเคไหมลุง โอเคนะ พร้อมนะลุง
พร้อมนะ
พร้อม1 นาที พร้อมเริ่ม
ครับลุง1 นาทีนะครับ
1 นาทีนะลุงนะ
ไปเรื่อยๆครับเวลาไปเรื่อย
ๆนะลุงนะ1 นาทีนะลุงตอนนี้เวลาไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหเวลาสวยเลยทีนี้
10 วินาที10 วินาที10 วินาที
ไม่ได้ลุง
ลุง
ได้เว้ยได้เว้ยได้อันที่สอง
ไป
สองแล้วสองแล้ว
10 วินาที
สบายแล้วเหลือ40 วินาที
เวลาเป็นไงครับเวลา
เป็นไง
เวลาเหลืออีก31
เวลาที่คุณลุงทำไปได้นะครับ31 วินาที
ลุงหนูให้โบนัสเพิ่ม
นี่นะฮะ3 ตัวเลยนี่ถอนเห็นเลย
เก่งมากเลยเป็นการลองที่
ดีมาก
ดีมาก
เวลาที่
เริ่มเลย
เอาจริง
เริ่มเลยเอาจริงเลย
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมนะ
พร้อมไหม
พร้อมนะ
พร้อมนะ
อะไรลุง
อย่าหัวเราะสิเล่นเอาจริงจริงจังอย่าหัวเราะ
เมื่อกี้วอร์ม
เมื่อกี้วอร์ม เอาจริงยัง
กลัวบาปกลัวบาปกลัวกรรม
ลุงต้อง กลัวบาปอะไรตอนพ่อบาปก็เล่นกับพ่อ
ตกลงทำได้นะ
ลุงสวงพรหมทัศน์นะครับทำได้
เวลาไวมากเลย
31 วินาทีลุงคิดว่าใน1 นาทีลุงน่าจะทำได้สักประมาณเท่าไหร่
5 ตัว
5 ตัวจะไปได้
5 ตัว
5 ตัวไปได้ ถ้าเวลา1 ชั่วโมงให้1,000 ตัวไหวไหม
ถ้าอย่างนั้นลุงซื้อเวลาไปนั่งถอนตะปูเล่นดีกว่า
ไม่ไหวที่นิ้วจะพังเอาใช่ไหมลุง
ลุงคิดว่าคราวหน้าลุงจะมีเทคนิคอื่นอีกไหม
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วเพราะอะไรลุงทำไมอ่ะ
ไกล
โอ้
512 โลที่มาเนี่ย
นี่ถ้าเกิดว่ามีคนขอท้าลุงเนี่ยนะฮะเขาก็ทำได้เร็วกว่าลุง
ท้ามาแข่งกับลุงมาอีกมาไหม
ตัดสินใจไม่มา
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับคุณสวงพงษ์ทัพครับวันนี้รับไปรางวัลยารักษาโรค ความสามารถของลุงนี่
สุดยอดเลยครับ
แต่ว่าแกใจเด็ดเดี่ยวนะตัดสินใจไม่มา
ไม่มา
เพราะว่าไอ้ที่มาเนี่ยโอเคแต่ลำบาก
เดินทาง
นี่ก็มา
ด้วย
เรามาขอของที่มีประโยชน์ด้วยนะก็คือยาไปรักษาตัวเองเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย
ฝีมือของชาวบ้านของลุงนี่ก็มีความสามารถนะครับบางทีแล้วผมนึกว่าจะดึงอย่างนี้แต่ว่าเป็นเทคนิคของลุง
ต้องมีเทคนิคการ
คือเอาเท้าไปหักก่อน
แล้วแกเป็นช่างอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ
อ่ะช่วงนี้ครับเกมพน้าจ่ายค่าหอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกับช่วงเวลาของเกมพันหน้าจ่ายค่าหอนะครับวันนี้ที่พีรพัฒน์เราจะต้องขึ้นไปสนุกสนานกันนะครับผมจะให้คุณเลือกตัวอักษรขึ้นมานะครับหนึ่งตัวนะครับผม เลือกออกมานะครับได้ตัวไหนก็แล้วแต่ ผมจะให้คุณหาของ3อย่างในห้องถ้าหาได้ครบถ้วนตามเวลาวันนี้เกมพันหน้าจะจ่ายค่าห้องให้เลยครับ สวัสดีครับ สะดวกให้เข้าไปรบกวนไหมครับ ได้ครับเชิญครับ มาเลยครับ สับเลยครับแล้วเลือกใบที่ชอบ อย่างนี้นะครับ จอจานจับเวลา ได้แค่2ชิ้นเองครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ให้เข้ามารบกวนนะครับขอบคุณครับ ขออีก จับเวลา สองแล้วชิ้นเดียว ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวชิ้นเดียว อ้าว3อย่าง3ชิ้นอยู่ตรงนี้ชิ้นแรกน้องเขาหยิบมานะครับ หวีชิ้นที่2หยิบมา แหวนนะครับ แหวนขึ้นต้นด้วยหอหีบแน่นอนนะครับ ชิ้นที่3หมวก เรียบร้อย3ชิ้นครบถ้วนนะครับอยู่ในเวลาที่เรากำหนดด้วยอย่างนี้เราต้องจ่ายค่าห้องให้เขาซะแล้วตีมือกันหน่อย เย้ สัปดาห์หน้านะครับผมจะไปเคาะประตูที่ห้องคุณนะครับได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูออกมาดูนะครับผมอาจจะอยู่หน้าห้องคุณก็ได้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับคุณผู้ชมครับขอบคุณคุณน้องครับขอบคุณครับ